สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักของผมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกคนที่คอยดูคอยให้กำลังใจผมทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับ Honda Yamaha Fino นะครับ เนี่ยอัด2 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้รื้อเลยนะครับ เดี๋ยวรื้อให้พี่แกวันนี้แหละนะครับ ก็จะเข้าสู่สัปดาห์ที่3แล้ว พอดีพี่เจ้าของรถเนี่ยเขาที่บ้านเขามีรถหลายคันนะครับ ก็ทยอยเอามาซ่อมนะครับ ไฟก่อนหน้านี้ก็เอาเวฟ125มาทำนะครับ ไฟนี้ก็ฟีโน่นะครับ เลขไมล์นี่อ้างอิงไม่ได้ น่าจะไปพี่สตาร์ทเดี๋ยวฟังเสียงกันว่ามันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวหาสาเหตุกัน ตัดมีควันขาวออกด้วย มีเสียงเครื่องยนต์ดังอยู่ช่วงบน มีเสียงเครื่องยนต์ดังอยู่ชุดบนนะครับ เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันเลยว่ามันเกิดจากเพราะสาเหตุใด พี่เอาลูกบล็อกเบอร์24มาเปิดดูกัน ว่า กระเดื่องวาล์วอะไรมันพังไหม เจ้าของรถบอกว่า เบื้องต้นในลูกเจ้าของรถบอกว่าแจ้งมาว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูก่อนว่ามันจริงไหมเขาเติมน้ำมันเครื่องขับมานะครับ พี่เขาเติมน้ำมันเครื่องขับน้ำมันเครื่องขึ้นดีอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวค่อยเจอตอนที่ผมเอาเครื่องออกแล้วนะ ผมจะยกเครื่องลงเลยรถคันนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเวลาซ่อมมันซ่อมลำบาก เพราะว่ามันติดฝาครอบพวกนี้นะครับ เดี๋ยวต้องยกเครื่องลงเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนที่รื้อเครื่องเลยนะครับ confirm ไปเรื่องกระเดื่องวาล์วกับกระเดื่องวาล์วกับเพลาราวลิ้นเนี่ย เกิดความเสียหายแล้วก็ลูกสูบเป็นรอย เดี๋ยวคอยดูว่ามันจริงหรือไม่ เดี๋ยวเรารื้อกันเลย นี่ครับลำดับแรกที่เราจะต้องถอดคือต้องเอากล่อง U-box เอาสายไฟพวกขั้วบวกอะไรออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดน็อต ถอดสายคันเร่ง ถอดสายโช้คนะครับ แล้วก็สายไฟที่ขึ้นมาจากพันเซอร์ แล้วก็ขึ้นมาจาก ไฟแสงสว่าง นะครับ แล้วก็ถอดสายไฟเส้นนี้ เส้นนี้จะมาออกมาจากกล่องเข้าคอยหัวเทียน นะครับมันจะลอดเข้าไปในรูกรองอากาศเนี่ยเห็นไหม ลอดเข้าไปในรูนี้นะครับแล้วก็มาเสียบเข้าคอยหัวเทียน นะครับแล้วก็จะมาคลายน็อตตัวนี้ออกน็อตล็อก ยูนิแท็กเห็นไหม ลูกยางแท่นเครื่องดีไหมเนี่ย โยกไหมพี่มันโยกไหม เดี๋ยวโยกดูก่อน ถ้ามันแตกก็จะได้เปลี่ยนให้เขาทีเดียวเลย แตกนะครับ นี่พอดีเรายกเครื่องลงก็เปลี่ยนลูกปืนยูนิแท็กให้เลย นี่ครับลูกปืนยูนิแท็กมันอยู่ในนี้ นี่มองเห็นอยู่นี่แต่มันต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนถึงจะเปลี่ยนได้ต้องยกเครื่องออกข้างนอกครับ พอดีว่า เรายกเครื่องออกซ่อมพอดีเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้พร้อมกันเลย เราก็จะมีถอดนี่ครับ ถอดนี้ ฝาครอบตัวนี้เพื่อที่จะเอาน็อตโช้คหลังออก แล้วก็ถอดมือลิง ถอดสายเบรกหลังออกแล้วก็คลายน็อตเบอร์17ก็ยกเครื่องออกเลย พร้อมยัง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี เดี๋ยวรอถอดน็อตก่อน ออกยัง ถอดตัวเดียวพอตัวเดียว ดูเลย สองเหรอ ตัวนี้ถอดยัง ถอดแล้วไปดึงออก ไปดึงสายออก เนี่ยดึงตรงนี้ลงไป ดึง ไป ดึงออก ดึง ไป ดึงแรง
แค่นี้ครับ
ติดไหน
ตีเนี่ยติดน็อตนี่
ถอดออก
แล้วจ่ายค่า มาแล้ววะ
ไหน
มาแล้ว
ดูดิ
โยนไปโยนมา
จับนะ เอาครีมดึงออก เดี๋ยว เอียงหน่อยนะเอียงขึ้นเอียงขึ้นพอ เอาครีมจับน็อตดึงออก เดี๋ยวปล่อยลงมา ไป เดี๋ยวหาอะไรรองให้เดี๋ยว
มีแบบเปลี่ยนไหมครับ
มีครับผม
แบบเปลี่ยน
มีครับ
ทำไปก่อน
เดี๋ยวจะสั่งงาน ถอดอันนี้ออก ถอดน็อต2ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ ทั้งหมดนี้เลยนี่ ถอดออก ถอดแล้วเอาอะไรกล่องไว้นี้เลย อยู่ในไหนเนี่ย อยู่ใต้นี่หรืออยู่ในนี่ เป็นไหน เปิดได้ไงเปิดไฟ ออกมาออกมา ไหนจะเชื่อม จำได้ใส่สมองรุ่นเนี้ย ขอให้เป็นรถเดิมๆน็อตเดิมอะไรเดิมจากโรงงาน
เหมือนเดิมเลย
<laughs> ตัวทีเบอร์10มันทำง่ายครับรถพวกนี้ อ้าว นี่ไม่ได้ไปเที่ยวกับช่างศักดิ์เหรอ
ไม่ได้ไป
เขาไปเที่ยวไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
นึกว่าเขาไปกับพี่นะ
เอ็นดีเลยร้านเราก็ไปใต้อะไปภาคใต้อะ
เห็นข่าวว่าอย่างนั้นเนี่ย
จะอยู่แต่มันไม่มาเห็นไปปิด ถอดออกหมดเลย ขาเครื่องอะ
น้ำมันเครื่องมันแห้งมาพี่
บอกเจ้าของบ้านมา เทพื้นใหม่ได้แล้ว
มันไม่มีเวลาให้หยุดให้เขาทำหรอก งานมันต่อคิวตลอด
นี่ว่าตัวนี้ทอดยังไงวะ
นี่ไงถอดน็อตตัวนี้ออก นู่นเอาไขควงแบน เช็คพวกโซ่ราวหลอกราวลิ้นมันยืดไหมครับ ตัวที่เพิ่ม อ้าว น็อตตัวนี้ผมยังไม่ได้ไขเลย
<laughs> มันรู้กัน
แสดงว่าเขาไม่ได้ไขแน่นมานะครับ เนี่ยมันมี รอยถูอยู่ถูกับหัวน็อต เฟืองจานโซ่นี่ถูกับหัวน็อต แล้วก็ ลูกบล็อกเบอร์24เห็นไหม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พอดี FC พี่
ครับเห็นไหม
พอดีมาจากกรุงเทพเลยผ่านมาด้วย
นี่เห็น
อ่ะยิงออก สะพานโซ่แตกหมดแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวดูว่าน้ำมันเครื่องมันแห้งไหม น่าจะแห้งนะ ชัดเจน เดี๋ยวเรา ถอดไอ้นี่ออก แป๊บนึงนะครับ ครับ พี่เอาผ้ามาลองเลย ใช้เครื่องมือพิเศษ ถอดสลักกระเดื่องวาล์วออก กระเดื่องวาล์วถ้าไม่มีน้ำมันเลี้ยงมันจะไหม้ดำเลยแกนกระเดื่องวาล์ว แล้วก็เอาฝั่งไอเสียออก ถ้า พี่ๆเพื่อนๆหลายคนใส่ผิดมานะผมจะบอกให้นะ <laughs> ในกรณีถ้าเราเอาฝั่งที่มันมีเกลียวเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ย เวลาเราจะถอดซ่อมบำรุงรถน้ำมันเครื่องมันแห้งแล้วกระเดื่องกับ แกนกระเดื่องมันกินเนื้อกันอ่ะ จะไม่มีหาวิธีที่เอาออกยากมากถ้าเราเอาฝั่งที่มีเกลียวเข้าข้างใน แคมก็เกิดความเสียหายนะ เนี่ยครับน้ำมันเครื่องแห้งจริงๆนะครับไม่ได้เกี่ยวกับน็อตตัวที่ ไอตัวที่ผมเอาให้ดูมันคลายไม่คลายหรอกครับ มันก็อาจจะมีดังบ้างแหละแต่ว่าจริงๆคือโจทย์มันอะน้ำมันเครื่องมันแห้งรถคันนี้ นี่ก็ เขย่าเขย่า ไม่ออกอีก ก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นของแท้ของเทียมนะ อันนี้ก็ได้ทำให้ดูแล้วได้วินิจฉัยอาการหน้างานแล้วนะครับ คำตัดสินคำวินิจฉัยของผมก็คือ <laughs> วินิจฉัยว่าน้ำมันเครื่องแห้ง ลูกสูบเป็นรอยนะครับ แคมหรือว่าแกนกระเพราราวลิ้นเนี่ยสึกเยอะเลยนะครับ ยุบลงไปประมาณเป็นมิล2มิลนะครับ แล้วก็กระเดื่องวาล์วยังเอาออกไม่ได้ กระเดื่องวาล์วก็ต้องเปลี่ยน นะครับ กระเดื่องวาล์วก็สึกเยอะ ไป ล่ำลากันแล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นองค์ความรู้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ